สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม The Run In นะครับแม่ ก็ ไอคลิปนี้เนี่ยจริงต้องใส่เชลซีเข้าไปแทน จริงแอดมินเอาจะตั้งใจว่าจะทำไว้3ลำดับแต่ก่อนก็จะมีลิเวอร์พูลกับแมนซีเนาะ เผอิญแมนซีฟอร์มหลุดไปน้อยหนึ่งนักเตะเจ็บอะไรประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรถ้าฟุตบอลก็ tap in เข้ามากันทั้ง4ทีมเลยทีเนี้ยมีลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลแมนซีตอนนี้แอดมินขอรายงาน3ทีมก่อนก็คือ The Run In 3ทีมก่อนก็คือลิเวอร์พูลแมนซีแล้วก็อาร์เซนอลแหม3นัดแรกของทั้ง3ทีมเนี่ย โหดสุดๆว่างั้นเถอะ <laughs> ในส่วนตัวแล้วแอดมินก็ คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้เปรียบนะแต่ว่ามาสะดุดละเสมอ นิวคาสเซิล 3-3 ในนัดที่3นี่คือหรือนัดที่14นะครับ2จากอย่าง2ทีมเนี่ย แมนซีและก็อาร์เซนอลเนี่ยเก็บ3แต้มได้ ก็จะทำให้แต้มลดช่องว่างลงแหละทีเนี้ย ลดช่องว่างลงจาก9ก็เหลือ8แต้มอะไรประมาณนี้ เหลือ7แต้มด้วยซ้ำไปมั้ง7แต้มนะครับ ลิเวอร์พูลห่างจากเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ย7แต้ม แล้วก็ห่างจาก แมนซีอยู่ เท่าไหร่ล่ะ26ลบ35อะไรประมาณ9แต้มนะครับผม อ่ะเรามาสรุปกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ยิงตารางแอดมินมีอยู่ที่คลิปหลักอยู่แล้ว ก็ นิวคาสเซิลนะครับ เปิดบ้านเอา เสมอลิเวอร์พูลไปได้อะสุดมันนะครับ3-3แบบความผิดพลาดส่วนตัวเยอะมากนะครับลิเวอร์พูลก็ดีหรือนิวคาสเซิลก็ดีแล้วก็ กดดันได้ดีทั้ง2ทีมแหละแอดมินให้เสมอเล่นถูกต้องแล้วแหละ ถึงแม้ว่าตามสถิติแล้วนิวคาสเซิลเนี่ย สถิติก็โรยโปยมากเลยเจอลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้เอาแพ้เอาแต่ว่าแบบนี้เล่นดีมากเลยดีดีมากๆเลยแล้วก็เกิดจากความผิดพลาดส่วนตัวของนักเตะลิเวอร์พูลในหลายๆท่านนะครับเก็บแต้มได้อันมีค่าอันทรงเกียรติออกมาได้นี่ถือว่าเก่งมากๆนะ ในแมตช์นี้น่าจะเก็บ3แต้มเสียด้วยซ้ำไปนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่มีค่ามากเลยในส่วนตัวแอดมินมองอย่างเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำแต้มทิ้งห่างไป11แต้ม13แต้มก็ช่างเถอะแต่ว่าได้แต้มนี้มาสำคัญมาก แมตช์แรกนะครับ จาก5แมตช์ของ The Run In 5แมตช์เนี่ยก่อนเข้า Boxing Day เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยแมตช์แรกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาหืดขึ้นคอว่างั้นเดี๋ยว3-2ออกไปเยือนนะครับแล้วก็เปิดบ้านอันสวยงาม ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-0แล้วก็มาเสมอนิวคาสเซิล3-3ที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ มาดู ลิเวอร์พูลเอ้ยขอไปมาดูแมนซิตี้บ้างนะเปิดบ้านแมตช์แรกเนี่ยโดนสเปอร์ถล่มไป4-0ในบ้านเลยนะในอิติฮัดสเตเดียมเลย แล้วก็ไปเยือนแอนฟิลด์ก็ไปพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไป2-0นี่คือแมนซีนะครับ2แมตช์แรกนี่ออกทะเลว่างั้นเถอะแล้วก็ขึ้นฝั่งได้ ในนัดล่าสุดคือเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้3-0นะครับนี่คือแมตช์ที่3ของแมนซี เพิ่งเก็บ3แต้มแรกได้ จาก9แต้มเต็มเนาะ อาร์เซนอลนะครับมาเรียบๆเคียงๆนะครับแมตช์แรกเอาชนะฟอเรสต์ได้ 3-0 ถล่มเวสต์แฮม 5-2 แล้วก็ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้2-0ก็ไม่แปลกนะครับรูเบน อาโมริมต้องให้เวลาเขา ครับอีก2นัดที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในวันเสาร์เนี่ย ไม่ต้องรอนานนะครับลิเวอร์พูลจะ ไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับทำศึกดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์นะครับครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่ายังเป็นงานยากอยู่ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะอยู่ท้ายตารางแต่ว่าเมอร์ซี่ไซด์มา มันขับเคี่ยวก็น่าดูนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ แมนซีนะครับจะไปเยือนคริสตัลพาเลสนี่ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากสำหรับแมนซีน่าจะเอาชนะได้สบาย อาร์เซนอลออกไปเยือนฟูลแลมน่าจะไม่มีปัญหาครับฟอร์มดุเดือดเหลือเกินอาร์เซนอลโอ้ดีใจกับอาร์เตต้าด้วยนะครับ ปีนี้ เอาว่าทำแต้มให้มันเท่าลิเวอร์พูลก่อนถึงจะเรียกว่าไม่เฝ้าถ้วยอะไรประมาณนี้ยังมีลุ้นทั้งหมดนะฮะ ส่วนนัดที่5นะครับตรงกับนู่นอาทิตย์หน้านะครับตรงวันเสาร์ที่14นะครับ หรือนัดที่16ของโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของฟูลแลม แมนซีต้อนรับการมาเยือนของโอ้สงสารอาโมริมเนี่ย มาเจองานใหญ่ว่าก็คือทำดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อาร์เซนอล น่าจะเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ในวัน เสาร์ที่14หรือนัดที่16นะครับ นี่คือ5นัดล่าสุดนะครับโปรแกรม5นัดล่าสุดผ่านไปแล้วนะครับ3นัดใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ หรือใครจะกุมความได้เปรียบก่อน Boxing Day หรือก่อนปีใหม่เนี่ยBoxing Day เนี่ยมันจะไปจบประมาณวันที่3นะครับวันที่3วันเกิดแอดพอดีเลย มันจะไปจบกันตรงนั้นนะฮะถ้าจบกันตรงนั้นทีนี้ใครนำไปจ่าฝูงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้า win the winner ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือในทางทฤษฎีในทางปฏิบัติเนี่ยก็ดูกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสุดมันครับฤดูกาลนี้สุดมันไม่รู้จะมันกว่าแห้วได้อย่างไรนะครับอ่ะเอาไปชมกันครับสวัสดีครับ